กันที่ EP 3กันแล้ว
ใช่ตอนเช้าแล้วทุกคน นี่ทุกคน
อีกกล่องหนึ่งนะคะ ไม่ใช่กล่องนี้เนาะไม่ใช่กล่องนี้นะคะ
กล่องนี้รีวิวไปแล้วนะครับ
กล่องนี้ไม่ใช่กล่องนี้รีวิวไปแล้วนะ กล่องนี้รีวิวไปแล้ว กล่องที่มีสีสวย
มา มาทุกคนมา
อันนี้คือบอกให้เลยเนาะพี่ไม่อยากให้ดู EP 2อ่ะก็คือมันเด็ดมันสวย
เออเสียงมันก็ดังด้วยดูทุกคน มาดูกัน
พี่ให้ทุกคนดูเลย
นี่
มีตัวนี้
โอ้ไอตัวนี้
น่ารัก
ตัวนี้น่ารักมากผมก็ยาวดู
คือทุกคน แต่ว่าอันนี้ยังน่ารักกว่า เราชอบตัวนี้อยู่นะ เพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยมันสามารถนั่งได้
ไอตัวนี้เหมือนกัน
ประจำนะคะ
ไอตัวนี้เหมือนกัน
ใช่ตัวนี้ก็สามารถนั่งได้
นี่ทุกคนดู
ผมไอตัวนี้ก็หอมนะเธอ
หอมกันมา นี่ทุกคน
อันนี้สามารถนั่งได้
นี่ นี่พวกเราจะมารีวิวเครื่องประดับของเขากันนะครับ เครื่องประดับของเขาก็จะมี
อันนี้
กิฟต์
เออกิฟต์
กิฟต์ของเขาที่ใส่หัว
เราต้องเสียบหัวเขานะคะ เสียบนะคะ
เสียบ
ย้ำว่าเสียบเนาะ อันนี้คือยางมัดผมของเขานะคะ
นี่ทุกคนเสียบแล้วนี่ทุกคนดู
อันนี้คือสติกเกอร์ของเขาคือเราไม่ต้องแกะเลยนะ
นี่ เออ
คือเราห้ามแกะอะ
มาทุกคนเอามาใส่กัน
มันแค่แปะลงไปก็พอแล้ว ก็ได้ละ
นี่ทุกคนน่ารักไหมเนี่ยดู